สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมาสุ่มเผ่านะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเผ่าสุ่มเลยนะ นี่นะทุกคนมาคุยกับไอตัวนี้นะมันมันเป็นน้องแมวนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับมันนะ มันจะบอกประมาณนี้ว่า เฮ้ย ต้องการที่จะต้อง เอ้ย ต้องการที่จะเปลี่ยนเผ่าไหมปึ๊บ เฮ้ย เผ่าปลา ไป ทุกคน พี่ได้เผ่าปลา ว้าว ว้าวสุ่มครึ่งเดียวได้เผ่าปลา โอ้ my god พี่ได้เผ่าปลา โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปตอนนี้เขาจะไปล่าลิวิทานกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปล่าลิวิทานก็มีคุณทัน นะทุกคนแล้วก็คุณปั้นจัน แล้วก็ คุณบอบบี้นะ หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะ ในนี้บอกมีห้า อ๋ออยู่ตรงนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> มองไม่เห็นทุกคน แล้วก็คุณ เอ่อ คุณ เอ ไอ นะทุกคน ไม่รู้ว่า เอ ไอ หรือ เอ แอล เดี๋ยวพี่นั่งแล้วกันนะทุกคนเนี่ยมันไม่เกิด ล่าเรือลิวิทานเหมือนเดิมนะทุกคนพี่ก็เป็นคนเฝ้าเรือเหมือนเดิม หรือว่าจะไปปีตีบ้างเราเป็นคริสเตียนนะ เราไม่ใช่พระ เสร็จแล้วช่วยทำเผาด้วยล่ะ อุ๊ยเกาะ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 ปะกะปูปูเด้งอะไรเนี่ย ทุกคนพี่ใช้ผลมาป่าเดียวดาย <laughs> จะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย จะออกลาเธอระวังตัวไว้ ทุกคน คนนี้ใช้ฮาคิสี ชามะนาว บอบบี้ใช้ฮาคิสีชมพู เคเสียหลุดเกม โอ้โหเรือเรือเรือ หน้าที่ซ่อมเรือนะทุกคนหน้าที่ซ่อมเรือ อะไร เสร็จแล้วนะ โอเค เฮ้ยต้องเจอสิ เขตหกแล้วนะเนี่ย ขอล่าหัวใจนะ ใครกดอุ๊ย เรือผีอยู่ข้างหลังนะทุกคน แต่ยังไม่เจอลิวิธานนะทุกคน โอเคบอบบี้เป็นคนลากนะทุกคน เฮ้ยทำไมมันไม่มันมันมีใครติด cooldown หรือเปล่าคะ มีใครติด cooldown ไหมทำไมมัน ไม่กระดุกกระดี้กระดิกกระดาง โอ้โห ไอ้จ้านี่อย่าไปตีเลยนะทุกคน มันน่าจะเสกขึ้นมา ลูกมันเกิด ลูกมันเกิด <laughs> จะไปตีลูกมันเหรอ ตีลูกมันก็ตี เอ้า โอ้ย นี่แน่ คิดสนิก คิดสนิกเลยนะเจ้า ปึ๊บ เราต้องตีลูกมันนะทุกคน เขาหิวเงินกัน มันตายยัง ยังทุกคน เจ้ามันยังไม่ตาย เจ้ามันเกิดหลายตัวเลยทุกคน อืม เจ้าเกิดหลายตัว โอเค อุ้ยได้เงินสี่แสนทุกคน เจ้าตัวนี้ ปึ๊บ ตีเลย เฮ้ยทุกคนตีขอตีฉลาม ฉลามเล็กทุกคน เดี๋ยวขอตีเจ้าก่อน ปึ๊บ อู้ชาร์กชูนเอาไปทำวัตถุดิบได้ เออ โอ้เหลือแค่เกรดเดียวเอง โอ้โหทุกคน ตืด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  โอ้โหทุกคนภาพมันดูสยอง เหมือนจะมีคนตกเรือนะ อยากตีนะทุกคน แต่ว่าไม่กล้า ทุกคนพี่ได้เผาปลามาก็ดีแล้ว พี่จะได้ว่ายน้ำได้ทุกคน แต่ว่าพี่มีหางนิดเดียวนะทุกคน มีคนตกเรือไม่คิดจะไปรับเขาเลยเหรอ เอ้า โอ้ ทุกคนมีคนตาย มันจะเจอไหมเนี่ย นั่นไง ขับไปขับมาเจอฉลามเฉยเลยทุกคน มั่วละ มั่วละ บ้านะ นั่นไง go ลีเลย ก่อนที่จะไปขอเก็บเกรดก่อน เกรดมันหมด เก็บเกรด เก็บเกรด โอเค ครบแล้ว ครบแล้ว ใช้เป็นเซตนี้นะทุกคน เซตน้ำ water ใครหิวน้ำก็ไปหาน้ำได้เลย แล้วก็เอาไว้ดูดน้ำนะ ดูดน้ำกิน ถ้าเราไม่มีปากเราก็ดูดน้ำไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ นี่เลย ขวดน้ำอายมหิต เอ้ย พี่ครับ พี่ครับ นี่พี่ไม่หมุนเพราะไหม เพราะไม่ คืออะไรวะ เจ้าของเรือค่ะ ใครอะเจ้าของเรือ ไพ่เนี่ย ไม่อะจริงเหรอ เอาเอา บอบบี้ ถึงไปไล่ฆ่าเขาเลยเหรอ โหดเกิน ถึงไปไล่ฆ่าเขาเลยเหรอทุกคน โคตรโหด ใช้ดาบอะไรดีวันนี้ โทษโทษโทษ เมียวเมียว เนี่ยทุกคนดูพี่จะใช้เป็นดาบนี้ ในการ <laughs> ไม่รู้จะแรงหรือเปล่าทุกคนมันเป็นดาบที่เริ่มเริ่มต้นใหม่เลย พี่นึกว่ามีดอิโต้เนี่ยทุกคน <laughs> ดูพี่มันขึ้นอย่างเงี้ยพี่นึกว่ามีดอิโต้ พี่ดูก่อนว่าปืนไหนที่มันแรงนะอ่ะปืนนี้แหละทุกคนเอาไปล่าเจ้านะเป็นปืนนี้แหละทุกคน แล้วก็ดาบนี้นะ สองอันนี้จะเป็นดาบที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน อ้อ ดาบนี้ล่าเจ้าดีทุกคน แล้วก็ใช้เป็นปืนพิษนี่แหละโอเคเซตคอมโบ อีกกี่คืออีกกี่ คืนจะฟูมูล อีกกี่คืนงั้นเหรอมันยังไปได้ไม่กี่คืนเองอะ มองไม่เห็นอะ สิบคืนไปเลยจ้า เหมือนเดิมดีกว่าทุกคนใช้เป็นกีตาร์บุ๊กเหมือนเดิมดีกว่า ใครขับเหรอทันคุณทัน ไปนั่งข้างบนดีกว่า นั่งข้างบ๊อบบี้ เออ เฮ้ยไปนั่งข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ปั้นจัน เอ่อเดี๋ยวคุณปั้นจันก็จะ ไม่รู้จะใช้อะไรใช้เวลานี้ดีกว่า เฮ้ยทุกคนอย่างนี้เจอลูกลูกลูกพญานาค เจ็ดถึงแปดคืนไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบคืนใช่ มาดูกันดีกว่าว่าทุกคนน่าจะเจอ ลิเวียธานไหมนะทุกคน จะเขียนหกแล้วจะเขียนหกแล้วเออ สีเรนโบว์นะเนี่ยทุกคน ฉันเล่นมา เราแค่สองปีใช่ไหมหนึ่งปี แต่ว่าเล่นโรบล็อกเนี่ยมานานอยู่ <laughs> มันจะเจอไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้เจอยัง อันนี้เจอยังเนี่ย มันมีตัวอะไรไม่รู้บินตาม อย่าตามมา ไอปลาปิรันยา หนีแล้ว อย่าตามมาปลาปิรันยา บาลา คาปิบาลาคาปิบาลา คา บาลา คาปิบาลาคาปิบาลา คัมปิบาลา คาปิบาลาคาปิบาลา ตายหมดยัง โอเค เฮ้ย ตีหิวเงินกันเหรอ หิวเงินกันใช่ปะ ได้ โอ้โห เกิดหลายตัวเลยอะ ถ้าเราทำอะไรผิดแอดมินจะกำหมัดไปแล้ว แอดมินคือจะกำหมัด เฮ้ย เออ ตายไปแล้วตัวแรก เออ ตัวสอง จำได้ว่าเหลืออีกตัวหนึ่ง หมดแล้วเหรอ ตายกันปะเนี่ย เตียโจร ตีโจรก่อนนะจ๊ะ อ้าวเขารีตัวไปแล้ว ตายไปกันหมดแล้ว คิสเนะแช่น้ำนะฮะ นะคะทุกคน คิสเนะ ถ้าเจ้าของเรือซื้อเรือใหม่ มันก็จะหายไปเลยเรือ